สวยมากน่ามาตังกลางเต็นท์มากเลย
นี่นะคะ ดูน้ำสิคะท่านผู้ชมมีปลาไหมคะคุณน้อง
ปลาไม่มีครับอยู่ไม่ได้ครับปลา
อ๋อปลามันอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับน้ำเย็นมากครับ
อ๋อน้ำเย็น
กินน้ำไหมกินน้ำไปไหน
เดี๋ยวเอกนี้
กินไม่ได้แล้วมีมีแร่อยู่นี่
ไม่ได้ครับ น้ำไม่มีหินปูนครับ
อ๋อ ที่เห็นเป็นสายๆนี่ก็จะเป็น
ซึ่งรูถ้ำที่เห็นนี่คือการระเบิดครั้งหนึ่งนะครับ
สายของแร่ดูสิคะท่านผู้ชม เชื่อไหมคะมีทั้งมอ
Amazing กาญจนบุรีไกด์ Amazing ยิ่งเลยนะครับที่นี้
นี่นะคะ เนี่ยจังหวัดกาญจนบุรี และอะไรขาวๆนั่นนะคุณน้อง
นะครับนี่เป็นเป็นน้ำหินปูนครับในท่อน้ำ
อ๋อ เป็นน้ำหินปูน
เดี๋ยวเราเจอไปดูน้องย้อยกันในในอุโมงค์ครับ
อ๋อในอุโมงค์
เป็นรูปงาช้าง
อ๋อเป็นรูปงาน อันนี้ อันนี้เป็นสายนี่น้อง น้องน้องเป็นสายแร่นะคะ
ใส่แรกครับตรงนี้
นี่ค่ะ ใครที่เห็นหน้าน้อง ก็คงจะจำได้ว่าน้องออกสื่อ อะไรมั่ง ให้ทายนะคะ ทายถูกแล้วก็มาหาน้อง น้องเขาจะพาเข้าฟรีเลยค่ะ
ครับผม
<laughs> นี่ค่ะ ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เป็นสายแร่ในการระเบิด มหัศจรรย์นะคะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อ
มีได้ตะกั่วสังกะสีพวก
แร่ตะกั่วเมือง
แล้วก็พวกที่เอาไปทำถนน